ครับสวัสดีนะครับ ผมเล็ก นาดอนชาวไร่วัยเกษียณนะครับ แต่พอดีวันนี้ผมไม่ได้อยู่ไร่ กลับเข้ามาในกรุงเทพนะครับก็มาอยู่ที่สวนกลางซอยซึ่งเป็นสวนพืชผักอินทรีย์ของเพื่อนบ้านในชุมชนนี่แหละครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำปุ๋ยหมักในวงตาข่ายที่ชุมชนที่นี่นะครับเพราะว่าสวนกลางซอยอันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็พืชผักก็เริ่มมีเศษพืช ขึ้นมาเยอะแล้วเพราะแทนที่เราจะนำเศษพืชเนี่ยไปทิ้งในภายนอกหรือว่าอาจจะต้องจ้างคนมาขนไปทิ้งก็ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวนี้เราสามารถจะเอาพืชเศษพืชทั้งหมดที่มีในสวนของเราเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้นะครับวันนี้ผมจะมาทำปุ๋ยหมักแบบวงตาข่ายนะครับ ตามคลิปที่แล้วมานะครับผมก็ทำปุ๋ยหมักไว้ได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองเล็กกองใหญ่ในตะกร้าในเข่งก็ทำมาแล้วนะครับรูปแบบในวงตาข่ายนี่ก็แบบเดียวกับที่ทำในเข่งนะครับคือว่าหลักการง่ายๆพื้นฐานของปุ๋ยหมักของวิศวกรรมแม่โจ้ก็คือว่า ใช้เศษพืชกับมูลสัตว์2อย่างเท่านั้นแล้วก็ทำเป็นชั้นๆๆๆนะครับรดน้ำทุกชั้น การทำในวงตาข่ายนี่เราก็ขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปซื้อตาข่ายไนล่อนมาก่อนนะครับนี่ผมใช้ตาข่ายไนล่อนปกติใช้ตาข่ายเหล็กก็ได้นะครับตาข่ายไนล่อนนี่เวลาเราไปซื้อก็มันความกว้างมันประมาณเมตร 20เราก็ซื้อความยาวสัก3เมตรนะครับถ้าเราซื้อความยาว3เมตรเมื่อเราทำเป็นวงตาข่ายแล้วเนี่ยมันจะได้เส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรพอดีนะครับ บางคนบอกว่าอ่ะอย่างนี้เราก็ซื้อสัก5เมตร10เมตรได้ไหมทำเป็นวงใหญ่ๆมันจะได้ปุ๋ยหมักเยอะๆจะได้เศษใส่เศษพืชเยอะๆมันได้นะครับแต่ว่าการย่อยสลายจะไม่สมบูรณ์คือย่อยไม่ได้นะครับเพราะจากการวิจัยของคณาจารย์ของวิศวกรรมแม่โจ้เนี่ย ถ้าเผื่อใช้3เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรเนี่ยอากาศก็สามารถจะเข้าไปในกองปุ๋ยได้ทั่วถึงจุลินทรีย์ในกองปุ๋ยก็สามารถจะย่อยสลายเศษพืชได้หมดทั้งกองนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้แค่3เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง1เมตรนี่พอดีนะครับที่อากาศจะเข้าไปในกองปุ๋ยได้ทั่วนะครับ พอดีเมื่อวานเนี่ยผมก็ ดายหญ้านะครับไปดายหญ้าในแปลงนี่แหละครับที่มันเนื่องจากว่าหลังหน้าฝนนี่หญ้ามันก็ยาวเยอะพอสมควรแล้วก็ดายหญ้ามาส่วนหนึ่งก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นหญ้า สัดส่วนหญ้าสดต่อมูลสัตว์ก็คือวันนี้ผมใช้ขี้วัวนะครับก็คือ4:1นะครับโดยปริมาตรนะครับก็ใช้ หญ้าสด4ส่วนต่อมูลสัตว์1ส่วนนะครับ พอมาวันนี้ปรากฏว่าที่สวนนี่แหละครับมันมี ต้นกล้วยนะครับมันมีต้นกล้วยหักมุกโอ้โหต้นใหญ่มากเลยครับแล้วก็มันแก่พอดีเลยก็พอดีพอเหมาะเลยวันนี้ก็เอากล้วยลงมานะครับก็ตัด กล้วยหักมุกลงมา1เครือแล้วก็เอาฟันต้นมันมานี่ก็มาทำปุ๋ยหมัก ก็ชั้นบนก็กลายเป็นปุ๋ยหมักจากต้นกล้วยในวงตาข่ายซะเลยนะครับเพราะสัดส่วนก็วันนี้ก็ใช้ย่อยชิ้นก็ไม่เล็กมากนะครับถ้าเผื่อยิ่งบางคนก็มาฝานในชิ้นเล็กๆนี่ก็ยิ่งดีนะครับการย่อยสลายก็จะง่ายขึ้นวันนี้ผมใช้ชิ้นก็ไม่เล็กมากก็ชิ้นก็ประมาณนี้นะครับก็สับๆประมาณนี้ก็ใช้สัดส่วน4:1นะครับแต่ถ้าเผื่อเราฝานเป็นชิ้นบางๆเล็กๆเนี่ยให้มันย่อยสลายได้ง่ายนี่ก็ใช้สัดส่วน6:1ได้นะครับแต่วันนี้ผมใช้4:1นะครับ ก็ หญ้าสด กับต้นกล้วยก็สัดส่วนเท่ากันก็คือ4:1ก็ทำมาเกือบ จะเต็มวงแล้วครับวันนี้นะครับ แต่ว่าปุ๋ยนี่นะครับอีกประมาณสักไม่กี่วันนะครับมันจะยุบลงมาเยอะเลยครับก็เหลือไม่เท่าไหร่ถ้าเผื่อเรามีเศษพืชอื่นในสวนของเราแล้วก็เราจะมาทำต่อเนี่ยเราก็สามารถจะเติมลงไปได้นะครับก็เติมลงไปก็สัดส่วนเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นใบไม้ทั่วไปก็3 ต่อ 1ก็เป็นชั้นๆรดน้ำทุกชั้นเหมือนกันนะครับก็ใส่ให้เต็มได้แต่ถ้าเราเติมภายใน10วันหลังจากวันนี้ที่เราทำนะครับก็นับไป60วันก็เป็นปุ๋ยเลยนะครับแต่ในกรณีที่เราเติมไปเรื่อยๆจนเลย10วันไปแล้วเติมไป20วันก็ยังเติมอยู่แล้วหยุดเติมเนี่ยนับจากวันที่เราหยุดเติมไปอีก50วันก็จะเป็นปุ๋ยเหมือนกันใช้ได้นะครับแล้วแต่จะเลือกเอาแบบไหนสำหรับขั้นตอนการดูแลน้ำกองปุ๋ยนะครับนับจากนี้ไปนะครับก็ รดน้ำทุกวันหรือว่าอย่างน้อยๆถ้าเผื่อมันยังมีความชื้นอยู่ก็วันเว้นวันก็ได้นะครับยิ่งผมทำกองปุ๋ยอยู่ใต้ในร่มกล้วยอย่างนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับอาจจะ2วันรดครั้งก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นทุกๆ10วันนะครับทุกๆ10วันเราก็จะหาเหล็กแหลมๆหรือไม้แหลมๆก็ได้นะครับมาเจาะกองนะครับเจาะกองปุ๋ยลงไปลึกๆเกือบถึงพื้นเลยแล้วก็กรอกน้ำประมาณสัก10วินาทีนะครับก็ห่างกันประมาณสัก10เซน10เซนก็กรอกไปนะครับทุก10วันให้ทำอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นถ้าเผื่อสัก1เดือนครบ1เดือนเนี่ย ถ้ายังพอมีแรงนะครับใครยังพอมีแรงเนี่ยเราสามารถจะแกะวงตะข่ายอันนี้ออกมาแล้วก็เอาปุ๋ยออกมาเลยครับ เอาออกมาแล้วก็กลับใส่เข้าไปใหม่การทำอย่างนี้ก็เหมือนกับการคลุกกองปุ๋ยแล้วก็การเติมอากาศให้กับจุลินทรีย์ในกองปุ๋ยนั่นเองนะครับถ้าเผื่อทำได้อย่างนี้นะครับถ้าแกะเปาะกองออกมาแบบนี้เนี่ย ปุ๋ยทั้งกองอันเนี้ย จะย่อยสลายหมดเลยครับจะย่อยสลายดีทั่วถึงกันทั้งกองเลยครับยิ่งทำได้ประมาณสัก2ครั้งก่อนครบกำหนดเนี่ยจะปุ๋ยออกมาจะสวยงามมากนะครับแต่เกิดเราไม่ทำเราอาจจะไม่ต้องไปเปลืองแรงมากเลยก็ใช้อย่างที่ผมว่านะครับรดน้ำทุกวันหรือว่าวันเว้นวันถ้ามันยังมีความชื้นอยู่แล้วก็เจาะกองกรอกน้ำทุก10วันนะครับปุ๋ยมันอาจจะมีส่วนข้างๆบนๆที่อาจจะยังไม่ย่อยบ้างก็ไม่เป็นไรครับก็เอาออกและแต่ข้างในรับประกันได้เลยครับว่าข้างในจะย่อยสลายดีมากเลยครับก็เลือกดูนะครับจะทำแบบไหนนะครับก็ได้ทั้งสองอย่างวันนี้ก็ได้มาทำปุ๋ยหมักนะครับในวงตาข่ายให้กับ สวนพืชผักอินทรีย์ของเพื่อนบ้านในชุมชนนะครับก็คิดว่าต่อไปนี้ก็เศษพืชที่มีในสวนอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปทิ้งภายนอกแล้วนะครับก็เอามาทำปุ๋ยหมักหมดเลยดีซะอีกครับเราจะได้นำเอาธาตุอาหารต่างๆที่มันมีอยู่ในเศษพืชอยู่ในใบไม้ของเราพวกนี้ กลับมาหมักเสร็จก็กลับไปให้ต้นพืชต่อมันก็จะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็ปุ๋ยหมักที่ทำมันนี้ถ้าเผื่อสัดส่วนเราถูกต้องการให้น้ำเรา ถูกต้องตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วเราดูแลการพลิกเราก็มาพลิกกลับดูตรงไหนชื้นก็รดน้ำให้เขาอย่างนี้นะครับ2 เดือนก็ย่อยสลายสมบูรณ์มากและไม่เท่านั้นนะครับคุณภาพปุ๋ยที่ได้มาจะเทียบเท่ากับปุ๋ยอินทรีย์ของกรมวิชาการเกษตรคือเป็นมาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ของประเทศเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเผื่อเราทำสัดส่วนอาจจะไม่ค่อยเป๊ะทีเดียวมันอาจจะสัดส่วนไม่ได้ปุ๋ยอินทรีย์ตามมาตรฐานก็ไม่เป็นปัญหาครับ พืชต้องการทั้งนั้นนะครับก็อย่างน้อยๆก็คือเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์แน่นอนครับเพียงแต่ว่ามาตรฐานที่เราจะไปจำหน่ายหรือไปจดขึ้นทะเบียนอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราทำไว้ใช้เองในสวนในไร่ในบ้านของเราก็ไม่มีปัญหานะครับ ท่านใดที่มี สวนหลังบ้านนะครับมีสวนข้างบ้านมีต้นไม้ปลูกไว้บ้างเนี่ยครับก็ไม่อยากจะเอาเศษพืชไปทิ้งภายนอกหรือว่าต้องให้รถของราชการมาขนไปนะครับต้องทิ้งไปก็เอามาทำปุ๋ยหมักซะเลยนะครับทำไว้อย่างนี้นะครับในวงตาข่ายไว้ข้างๆบ้านไว้หลังๆบ้านของเราแล้วก็เอาเศษพืชมาใส่เติมไปเรื่อยๆแล้วก็ทำไปนะครับอีก2 เดือนท่านก็ได้ปุ๋ยหมักคุณภาพเยี่ยมมาให้กับต้นพืชของเราในบ้านนะครับหรือว่าบางคนบอกว่าต้นพืชเรามีน้อยพื้นที่เรามีน้อยก็ทำในเข่งก็ได้ครับทำในเข่งเล็กๆทำในตะกร้าผ้านะทำในเข่งอะไรพวกนี้นะครับเข่งขนาดนี้ก็ทำได้ใช้เศษพืชผักในบ้านใช้ ใบไม้อะไรต่างๆในบ้านก็ทำได้หมดนะครับวิธีการคลิปที่แล้วมาผมก็ทำไว้หลายคลิปแล้วครับเรื่องการทำปุ๋ยหมักก็ลองเข้าไปเสิร์ชดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่กรุณารับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและขอสวัสดีนะครับ